รางวัลที่เราได้วันนี้หน่อย
Pop Song of the Year ครับก็
จากเพลง
จากเพลงพิงครับ ซึ่งก็จริงๆเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตัวผมสนุกกับการทำงานมากเลยนะครับ แล้วก็ ยังคงถูกเปิดอยู่อ่ะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ตัวผมก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าตลอดการทำงานนี้เราก็ได้รับอิสระในการทำงานค่อนข้างมากในการที่จะร้องดีไซน์หรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวผมก็เลยรู้สึกอันนี้ก็ต้องมอบให้กับพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนแหละครับไม่ว่าจะเป็นของทางละครกับเท่าสีดา แล้วก็พี่แอมพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ใน เพลงนี้ด้วย
ภูมิใจไหม มันมาได้ไกลไกลจนแบบที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ
ผมว่า ภูมิใจ
อืม
ผมอย่างแรกเลยคือเราทำงานเพลงเนี่ยการที่มันพอมันมีรางวัลเป็นชิ้นเป็นอันออกมาเนี่ยมันให้กำลังใจไม่ใช่แค่เรา มันคือคนทำงานเบื้องหลังทุกๆคนเนี่ยได้แบบต่อยอดชิ้นงานนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยมันมีแบบเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาว่าเป็นผลงานว่าครั้งหนึ่งทำเพลงนี้แล้วมันเดินทางมาถึงตรงนี้นะอะไรเงี้ยมันเป็นหมุดหมายที่ดีสำหรับคนทำงาน
เออ ซึ่งมันก็ส่งต่อถึงผลงานต่อๆไปที่เราจะต้องตั้งใจทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมถูกปะ
ก็ใช่ผมก็ตั้งใจอยู่แล้วนะผมก็พยายามแบบทำงานให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับให้คนฟังได้รู้สึกว่า เราตั้งใจทำมันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะได้ยินเสียงบ่นกลด่าว่ายากมากอะไรเงี้ยแต่ก็ตัวผมก็รู้สึกว่านั่นคือทั้งหมดของผมอ่ะผมจริงใจที่จะให้ทั้งหมดของผมอะไรเงี้ย
อยากจะบอกพูดถึงตัวรางวัลแล้วก็ตัวเพลงหน่อยอยากจะขอบคุณใครบ้างที่แบบสำคัญกับ ที่คอยผลักดันเพลงนี้ออกมา
<coughs> ก็ จริงๆในส่วนตรงนี้เนี่ยตัวผมก็ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของผมด้วยครับที่แบบคอย support พี่ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Love Is Entertainment ด้วยที่แบบว่าเปิดโอกาสให้นนท์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ในหลายๆโอกาสอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยที่ได้มีโอกาสร่วมทำงานด้วยตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาและรวมไปถึงในหลายๆปีข้างหน้าด้วยหวังว่าจะได้รบกวนพี่ๆทุกๆท่านต่อไป
เออ อ่ะพูดถึงเพลงใหม่หน่อยชื่อเพลงมันเหมือนแต่งให้ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า
ชื่อเพลงเหรอครับก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกเขียนโดยพี่โต้ทิลเบิร์ดครับแล้วก็ได้
เออ
produce โดยพี่เมฆมัชนะมาทำอะไรเงี้ยครับซึ่ง ตัวงานเพลงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างจะสำหรับผมไม่ค่อยเห็นความเข้มข้นในดนตรีแบบนี้มากนัก ในเพลงที่เราฟังตอนนี้ในแบบบ้านเราอะไรเงี้ยครับตัวผมก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำงานสักชิ้นหนึ่งที่มันมีความเข้มข้นแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ เปิดโอกาสคืออย่างอันนี้ต้องขอบคุณทาง LOVEiS ด้วยครับที่เปิดโอกาสให้แบบ เราชวนพี่คนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยทาง LOVEiS เขาก็แบบเปิดโอกาสให้เราได้ทำงานอะไรเงี้ยคือเรารู้แล้วว่าเราถ้าได้เคมีประมาณนี้โจทย์มาแบบนี้อะไรเงี้ยคนนี้มาจากตรงนี้อะไรเงี้ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอะไรเงี้ย
เออ ชื่อเพลงมันส่งผลถึงชีวิตเรายังไงบ้าง
ชื่อเพลงเหรอครับจริงๆ ผมว่าจริงๆเพลงนี้เราพยายามที่จะไม่ specific ตัวผม
อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงของผมซะทีเดียวมันคือเพลงที่ทุกคนมาร่วมกันสร้าง โอเคในชื่อมันจะเป็นชื่อนนท์ ธนนท์แต่ว่าพอทุกคนฟังงานนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนมีคนในเพลงนี้อยู่ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันของเรา
ของเรามีไหมล่ะของเรา
ก็มีอะไรเงี้ยซึ่งในตอนแรกเนี่ยพี่เต้ยก็เขียนมาเป็นเพลงรักมากๆแต่เราก็มองในมุมที่ว่าแล้วสำหรับคนที่สูญเสียล่ะอะไรเงี้ยถ้าจะพูดถึงคนเดียวบนโลกของเขาที่ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้มีโอกาสได้เจอแล้วจะเป็นอีกมุมไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเลยค่อนข้างที่จะ
เออ
เป็นงานที่ยากเพราะว่าเราเล่ายังไงให้มันกลางให้คนรู้สึกแบบตีความได้สองทางซึ่งตอนนี้มันก็ถือว่า success นะเพราะว่าคนก็บางคนก็บอกเป็นเพลงรักบางคนบอกว่าเป็นเพลงเศร้ามาก
ตอนอัดคิดถึงอะไรคะ
ตอนอัดคิดถึงอะไรเหรอคิดถึงเพลงนี่แหละครับที่จะร้องให้ดีใช่จะเอาให้ได้เลยนะเนี่ยถาม
เจ๊ต้อง
จะเอาให้ได้มีสะกิดกันตลอดเวลามึงถามสิมึงถามสิเอาอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
ก็หลักๆโฟกัสเนื้อเพลงแหละครับเป็นหลักใช่
เอาเขาอ่ะถามตรงๆเลยแหละก็รู้กันนะเขามีส่วนไหมกับเพลงนี้
สำหรับผมนะครับผมว่ามันก็มีส่วนแหละเป็น motivation แล้วก็ผมว่าจริงๆผมก็รู้สึก ไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาอะไรตรงนั้นเลยครับใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นซึ่งสัมผัสได้ว่าเราเริ่มไกลออกจากเป้าหมายของรางวัลแล้วนะ topic ที่เราจะคุยอะไรเงี้ย
นานๆเจอนานๆเจอ
ใช่
แล้วมันพิเศษไหมล่ะ
อันนี้เหรอ
เพลง
อ๋อเพลงก็จริงๆพี่เติร์ดพี่เมฆนนท์มันเป็นโอกาสที่ถ้าทาง LOVEiS เขาไม่อนุญาตเลยมันเป็นโอกาสที่น่าจะเกิดขึ้นไม่ได้อะสำหรับผมนะอย่างเงี้ย ใช่ หรือว่าหมายถึงอะไรต้องการคำตอบอะไรจากผมผมไม่มีให้หรอก
ความรักเป็นไงคะนิดนึง
ฮะ
ความรักเราความรักของเรา
นิดนึงนิดนึง
ก็ปกติดีครับปกติดี
โควิดเขาเป็นระยะแต่ว่า
นะไม่นิดแล้วนะถ้ามาคำถามสองนี่คือไม่นิดละ
ก็คือ happy happy
ปกติครับว่างี้ ก็แล้วแต่พี่ๆเขียนเลยครับ
เพราะแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ